สวัสดีทุกท่าน ในโลกนี้มีสิ่งเล็กๆ ที่สอนธรรมะเราได้มากมาย แม้เพียงหยดน้ำฝนบนใบไม้ ก็ซ่อนคำสอนลึกซึ้ง เรื่องราววันนี้จะพาเรามองชีวิตผ่านหยดน้ำเล็กๆ เหล่านั้น เช้าวันหนึ่ง ฝนตกโปรยปราย ชายหนุ่มนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นหยดน้ำฝนเกาะอยู่บนใบไม้เขียวสด บางหยดเกาะแน่น ไม่ไหลไปไหน บางหยดไหลรวมกันแล้วตกลงสู่พื้นดิน เขามองแล้วคิดในใจว่าทำไมหยดน้ำไม่เหมือนกันเลย ทั้งๆที่ก็มาจากฝนเดียวกัน ระหว่างเดินเล่นหลังฝนหยุด เขาบังเอิญเจอพระภิกษุที่เดินออกมาจากกุฏิจึงเล่าเรื่องหยดน้ำให้ท่านฟัง พระภิกษุยิ้มแล้วพูดว่า หยดน้ำก็คือชีวิตคนเรานั่นแหละโยม บางคนยึดติดอยู่กับสิ่งที่มีไม่ยอมปล่อย เหมือนหยดน้ำที่เกาะใบไม้แน่น บางคนปล่อยไหลไปตามเหตุปัจจัย เหมือนหยดที่ไหลลงสู่ดิน ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเกาะหรือปล่อย ทุกหยดก็ต้องรวมคืนสู่มหาสมุทรเหมือนกัน ชายหนุ่มนิ่งไป เขาเริ่มเห็นภาพชีวิตของตัวเองที่คอยยึดสิ่งต่างๆ ไม่ยอมปล่อย กลัวจะสูญเสีย กลัวจะหมดไป แต่พอฟังคำสอนนั้น เขาก็เข้าใจว่า การยึดติดไม่ได้ทำให้หยดน้ำอยู่ตลอดไป สุดท้ายก็ต้องร่วงหล่นอยู่ดี พระภิกษุกล่าวต่อว่า สิ่งที่โยมต้องเรียนรู้คือการอยู่กับปัจจุบัน เหมือนหยดน้ำที่ส่องประกายสวยงามบนใบไม้ ไม่ต้องกังวลว่าจะตกเมื่อไหร่ เพียงแค่เป็นหยดที่งดงามในเวลาที่มันอยู่ก็พอ ชายหนุ่มยกมือไหว้ด้วยความสำนึก ตั้งแต่นั้นมา เขาจึงพยายามใช้ชีวิตให้เบา ไม่ยึดมากเกินไป และไม่เร่งรีบปล่อยเกินไป เพียงอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ เขาได้เรียนรู้ว่า ชีวิตก็เหมือนหยดน้ำฝน แม้จะไม่อยู่ตลอดไป แต่ก็สามารถส่องแสงงดงามได้ ในขณะที่ยังเกาะอยู่บนใบไม้แห่งปัจจุบัน ธรรมะเรื่องนี้อยากฝากไว้ว่า เราทุกคนต่างก็เป็นเหมือนหยดน้ำเล็กๆ อย่ายึดจนใจหนัก และอย่าหวั่นจนใจสั่น แค่ใช้เวลาที่มีอย่างงดงาม แล้วเมื่อถึงวันที่ต้องไหลลงสู่พื้น ใจก็จะสงบ เหมือนหยดน้ำที่กลับคืนสู่ธรรมชาติ